นี่นะคะ สวัสดียามเช้านะคะ วันนี้เราก็จะมาเก็บพืชผักสวนครัวนะคะ อันนี้ต้นยอ อันนี้เราขุดขามาแล้วนะคะ ขาที่เราขุดได้ นี่ค่ะ เยอะเหมือนกันนะคะ เราก็จะเอาไปล้าง อันนี้จะเป็นต้นพริกขี้หนูสวนนะคะ อืม เก็บได้แล้วบางส่วน ถ้าเกิดเขาขายอ่ะ แล้วก็ยี่สิบบาทอ่ะ ได้ว่าบ่นเขาว่าได้หน่อยเดียวก็ยอมเขาเถอะค่ะ กว่าจะเด็ดได้แต่ละอันนี่มันนานนะคะนี่ นี่เหลืองๆเอแดงเต็มเลยนะคะ นี่เป็นต้นพริกขี้หนูสวนนะคะ ก็ดก ใครชอบทานอย่างนี้บ้าง อันนี้เหมาะสำหรับการตำน้ำพริกกะปินะคะ แล้วก็ทานแบบเป็นลูกโดดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูต้นอื่นๆด้วย อันนี้ก็จะเป็นต้นพริกอีกต้นนะคะ น่าจะเป็นต้นพริกชี้ฟ้าหรือเปล่า สังเกตว่ามันอยู่บนฟ้า เดี๋ยวเราเก็บต่อเลย เราจะมาเก็บพริกกันนะคะ อันนี้คือต้นพริกนะคะ ต้นแค่นี้ <laughs> ต้นแค่นี้เองนะคะ แต่ดูดี เยอะมากเลย เดี๋ยวเราจะเก็บไปทำกับข้าวนะคะ ต่อไปจะเป็นต้นมะเขือพวงนะคะ อันนี้ผลมะเขือพวงอยู่บนยอดนะคะ มีเยอะแต่ก็อาจจะมีทั้งแก่ๆแล้วก็อ่อนๆ เดี๋ยวเราเก็บมะเขือพวงกันดีกว่า อืม อันนี้เป็นกะเพรานะคะ กะเพรา อันนี้ก็เป็นมะเขือ ว้าว อันนี้ต้องแวะละ ตื่นมาเราต้องมาเก็บผักสวนครัวเพื่อไปทำอาหารนะคะ มันซ่อนอยู่ตรงไหนบ้าง อันนี้ลูกใหญ่แล้ว เปลี่ยนบรรยากาศมาชมดอกไม้สวยๆนะคะ อันนี้จะเป็นต้นบานชื่นนะคะ ก็จะมีดอกสีแดงๆแบบนี้ค่ะ ที่แม่ก็จะปลูกทุกปีของหน้าหนาวนะคะ อันนี้จะเป็นมะละกอ ตลอดคิวยาวนู่นเลยนะคะ เนี่ยค่ะมะละกอทั้งนั้นเลยนะคะ จนถึงทางนู้นเลยอากาศยามเช้านะคะ อันนี้เป็นสวนน้อยๆของแม่นะคะ นู่นมีบ้านอยู่ วันนี้ช่วงวันหยุดวันเสาร์นะคะ ที่เราเดินทางมาถึงเราก็ได้มานอนค้างที่นี่นะคะ พาไปดูต้นทุเรียนแม่ คือตอนนี้แม่ก็ปลูกทุเรียน และนี่คือถนนหลักนะคะ เส้นสระบุรีหล่มสักนะคะ เราก็อยู่ริมถนนเลย นี่ อันนี้ทุเรียนนะคะ มีประมาณสิบต้น แต่ต้นมันยังเล็กมากนะคะ แล้วแม่ก็ต้องดูแลอย่างดี ทั้งน้ำทั้งแสง ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเกือบแปดโมงนะคะ แต่ร้อนมากเลย ตอนแรกเดินหาต้นมะกรูดนะคะ เดินอยู่นาน น่าจะใช่ต้นนี้แหละ เพราะวันนี้เราจะทำ ต้มปลากันนะคะ เมื่อวานนี้พ่อตกได้ปลาเทโพนะคะ อันนี้มีต้นผักหวานป่านะคะ อืม ต้นยังเล็กมากเลย
ซื้อเข้ามาร้อยหนึ่ง
เขาให้ปลูกคู่กับต้นมะเขือมะต้นมะขามเทศนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูผลผลิตในอนาคตกันนะคะ ว่าจะได้ทานไหม แกงผักหวานนะคะ อันนี้มังคุดนะคะ อืม อันนี้ก็ เอ่อ กี่ปีจะได้ทานผลเนาะนี่ต้นขนาดนี้ เดี๋ยวเราจะพาไปดูต้นยางนากันค่ะ อันนี้เป็นต้นยางนาที่มีเชื้อเห็ดอยู่แล้วนะคะ โอ้ย ต้นมันยังเล็กมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ แม่ปลูกประมาณสิบกว่าต้นนะคะ ตามทิวต้นแบบนี้นะคะ อ้าว เราเดินมาเจอต้นมะเขืออีกแล้วนะคะ แต่อันนี้น่าจะเป็นมะเขือแบบลายๆ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาเก็บกัน น่าจะได้อย่างน้อยนี่ เอ๊ะ มันยังเล็กอยู่หรือเปล่า เลยยังไม่กล้าเด็ดเลย เอ๊ะ เป็นมะเขือ อันนี้คือต้นตะไคร้นะคะ ก็จะมีทิวตะไคร้อยู่ เดี๋ยวเราไปเก็บตะไคร้กันนะคะ นี่ อันนี้เจอต้นสะเดานะคะ แต่แม่น่าจะตัดยอดไปแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูกัน อู้ พ่อตกปลา เห็นไหมคะ ด้านหลังตรงนั้นนะคะนะคะ เป็นภูเขา ที่เมื่อเช้าพาไปดูหมอกนะคะ นี่ เดินมาตรงนี้ก็จะร่มหน่อย แม่เอาปลาลงไว้ใหญ่ ตัวมากเลย เดี๋ยวถ้าเกิดตกได้แล้วจะเอามาอวดเพื่อนๆนะคะ คุณแม่อยู่ตรงนั้น อันนี้ เป็นแบบ ศาลาน้อย แล้วก็อันนี้คือบ้านพักโอ้ยย้อนแสง ฝีมือคุณพ่อนะคะ อันนี้เราจะ อันนี้ปลาสวายนะคะ ปลา เอ้ย อันนี้เป็นปลาเทโพนะคะ ฝีมือ คุณพ่อเมื่อคืนนะคะ ตอนนี้เราจะทำเป็นต้มยำปลากันนะคะ อันนี้ปลา นิลนะคะ ที่พ่อตกได้จากในบ่อนะคะ ที่เราเก็บได้นะคะ วันนี้เอาไปล้างมาแล้วนะคะ ก็จะมีตะไคร้ นี่นะคะ แล้วก็มี กะเพราพริกนะคะมะเขือ ข่า เดี๋ยวเราจะทำแกงปลานะคะ มะเขือ เออทำต้มยำปลาพริกนะคะ แล้วก็พริกขี้หนูสวนมะเขือพวง ใบมะกรูดก็อยู่ในนี้แล้วค่ะ นี่เป็นมื้ออาหารได้เลยนะคะ เมื่อกี้เราไปเดินเก็บ พืชผักสวนครัวมานะคะนี่ล้างหมดอยู่ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าเราจะทำอะไรทานวันนี้